กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มาทุนสองร้อยห้าสิบบาทนะกับเกม Fortune Ox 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 ของเราเหมือนเดิมนะไปที่เป็นห้าบาทกันเลยดีกว่านะวันนี้มาทุนน้อยนะ อืมมาอุ้ยทองโอ้โหทองกับวายวายกับทองนี่ไงวายกับทองโอ้โหลูกรัก ทำไมทองของพี่มันโอ้โหดูส้ม ขาดลูกเดียวโอ้โห แม่เย็ดอืม มา ไปไปกันเรื่อยๆนะของเรานะเบ็ดห้าบาทของเราดูว่า จะรอดหรือจะร่วงนะอือหือ ที่จริงเสียไปแล้วแหละห้าร้อย <laughs> เสียไปแล้วห้าร้อยเอาเข้าไปใหม่ มาเอาเข้าไปใหม่ เอาเข้าไปใหม่เอาเข้าไปเอาเข้าไปไอ้เหี้ยโอ้โหปั่นไม่ขึ้นเลยวะ มาพ่อหนุ่มพ่อยอดชายพ่อหนุ่มพ่อยอดชายอู้นึกว่าจะกระโดดอือหือหลอกว่ะสามขาหลอกเจออู้ทองก็สวย โอ้เหี้ยไม่ได้เลยวะอือหือมา อืมทองทองอีกแล้วโอ้โหมาประทัดก็ยังดีส้มก็ยังได้ อืม คูณสิบให้สักทีสินะทองน่ะโอ้แต่ว่าอืมมา เท่าไหร่สองร้อยก็ยังดี ไม่เคยได้นะทองมาสิบตัว เต็มที่ก็เมื่อวานน่ะเหลือเก้าตัว นั่นคือแบบเด็ดดวง ยอดอะไรเด็ดดวงพวงลำไยเนี่ยกูจะพูดอะไรของกูเนี่ยมา ได้เก้าตัวเฉยเลยว่ะ ได้สักสิบตัวนะคูณสิบนะ จะว่าไปก็ว่าไปก็ว่าไปไอ้เหี้ยก็ว่าไปมึงเนี่ยก็ดูดกูเกินไปโอ้โหมากระโดดดิ กระโดดดีกระโดดดีเออโอ้โหทองนี่แหละทองเลยขอเลยทองเลยอือโอ้โหพระยอดชายมากล่องทองก็ได้กล่องทองก็ได้กล่องทองก็ได้ โอ้โหกล่องทอง โอ้โหมาสองอันเองโอ้โหทำไมมาโอ้โหขาดอีกสองอัน ทำไมมาให้ครบวะ โอ้สภาพ แต่ยังมาก็ยังดีดีกว่ามาอันเดียวโอ้โหมาทรงมาส้มประทัดอันเดียวเงี้ยโอ้สภาพไอ้เหี้ยหนักกว่าเดิมอีก โอ้โหพระยอดชาย ไป ไปไอ้ลูกรัก อือหือซองแดง โอ้โหโอ้โหส้ม สภาพ ไป โอ้ถ้าเสียนี้ถ้าเสียนี้ก็น่าจะพอวันนี้ก็น่าจะพอวันนี้ก็น่าจะเสียวันนี้น่าจะโดนดูดถ้าเสียนะหมายถึง ไปยังอยู่ยังอยู่เรายังอยู่ลุยกันต่อโอ้โหสภาพ ประทัดโอ้โหอะไรก็ไม่ได้เฮียไม่ได้เลยเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือ มา มาทองมามาโอ้โหกล่องทอง มาอ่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 า อ่าเอากระโดดเฉยเลยเฮียเอาเอาหมาดิมาอือหืออย่าพึ่งเลยประทัดอ่ะมึงถอยไปก่อนเออโอ้โห สภาพกล่องทองนี่แหละมาเอาใหม่มาสุดแถวเลยมาสุดแถวเลยโอ้ยอันเดียว โอ้โห เกินอืมนี่แหละทองโอ้โหแต่เหี้ย กล่องทองเมื่อกี้อันเดียวอะสภาพ โอ้จะร้องโอ้โหยี่ห้า อือหือ
六六太秀了
โอ้โห ย้อมใจมายังอยู่กันในเกมเรายังอยู่กันในเกมอืม ไป โอ้โหถุงทองโอเคอยู่ ไปไปกระโดดอืมโอ้ยโอ้โหเกือบคูณสิบ ไม่เกือบแล้วแยกขาดหลายตัวอยู่โอ้โหสภาพอะไรของกูเนี่ยลูกตา โอ้โหไป กูจะทองอ่ะเมื่อกี้กล่องทองอ่ะ จะรั่วเลยเหี้ยโอ้โหมาอันเดียวสภาพ จะร้องเลยสัตว์ โอ้โหส้มมา อู้ทองอู้สวยจังวะ เอากระโดดเฉยเลยเฮียโอ้โหคิดว่าจะกระโดดหลอกมาดิมาถุงทองก็ได้มาอันแรกนี่เลยมา อือหือ อะไรวะซองแดงมาซองแดงก็ได้มาซองแดงก็ได้มาซองอู้เรียบร้อยซองแดงก็ได้มาอือหือมา โอ้โหห้าร้อยอือหือ ซองแดงก็ได้อะไรก็ได้โอ้โหให้แต่มันคูณสิบน่ะ สภาพ โอ้โหทองอุ้ยทองอือหือ นึกว่าจะได้ทองนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหไป ใส่กันต่อนะเราใส่กันต่อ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 เอ้ยเอ้ยซองแดงโคตรสวย ซองแดงลูกรักเราว่ะไอ้เหี้ย โอ้โหมีแต่ซองแดงนี่แหละคูณสิบบ่อยกับพวกส้มพวกประทัด สภาพของตัวของแพงๆเหี้ยไม่เคยคูณสิบให้กูหรอก ทองเต็มที่ก็สามแถวนะกล่องทองเหมือนกันสามแถว ไม่เคยหรอกโอ้โหเหี้ยแบบคูณทรงคูณสิบกระโดดดิอืม มาอีกรอบหนึ่งเอ้าโอ้โหเหี้ยสับหลอกดียังวะมึงเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวกูล่อด้วยไม้หน้าสามเลยโอ้โหส้ม ไป ใส่กันต่อใส่กันต่อใส่กันต่อโอ้โหเหี้ยคิดถูกคิดผิดว่าใส่เบ็ดสิบบาทเนี่ย สิโอ้โหเกือบคูณสิบ ไปพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย พ่อหนุ่มพ่อยอดชายพ่อหนุ่มพ่อยอดชายโอ้โหเหี้ย ไป อู้ดูทองโคตรสวยอือวายไม่ขยับขึ้นไปอีกวะ โอ้ได้ทองสองแถวเลยเมื่อกี้วายขยับขึ้นไป มา เบ็ดสิบบาทของเรานะกับโอ้โห โอ้มา กระโดดเฉยเลยวะเหี้ยมาเบ็ดสิบบาทของเรามาโอ้โห เอาดีวัยรุ่นเอาดีวัยรุ่น อะไรวะเฮ้ยซองแดงมาเอาซองแดงก็ได้เนี่ยลูกรัก ซองแดงลูกรักอืมไม่ใช่ไม่ได้เลย ทองลูกรักมามึงต้องทองแล้วแหละจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหเรียกว่าจะมาครบ โอ้โหขาดอันเดียว โอ้โห จะรู้ว่าเก้าร้อยอือหือ เท่าไหร่เลยวะ พันพันสองเอาต่อดีไหมวะ หรือว่าจะพอ เอาต่อ ไม่ได้ถ้ามันเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาหมดสองร้อยดีกว่าเออ ไม่ใช่เออถ้ามันถ้ามันลดลงไปเหลือพันหนึ่งน่าจะพอดีกว่า อย่างน้อยก็ได้ทุนคืนกำไรนิดหน่อยก็เอาอือหือ สภาพไอ้เหี้ยวันนี้ปั่นไม่อู้ทองก็สวยปั่นไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะวันนี้ ก็ได้อยู่ก็ยังได้อยู่อือ ไป ไปพ่อหนุ่มพ่อลูกโอ้พ่อหนุ่มลูกรักไม่ใช่ใช้ โอ้ใช้อือ น่าจะปั่นไม่ขึ้นจริงๆอือ อือ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเวลปั่นไม่ขึ้นจริงๆอะเนี่ย โอ้โหปั่นไม่ขึ้นจริงๆว่ะ โอ้แต่ก็ได้อยู่อย่างน้อยก็ได้กำไร นิดหน่อยได้ทุนคืนกำไรสองสามร้อย เออก็ดีกว่าเสียแหละโอ้โหสภาพ หากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม